เบิร์ดทำแหวนให้แตงโมนิดา เอ่ยปากขอเราแต่งงานกันนะ เบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของสาวแตงโมนิดาได้ร่วมจัดงานอยู่ตลอดเวลาทั้งจัดดอกไม้ที่แฟนคลับเตรียมมาให้ โดยพบว่าเพื่อนๆที่มาร่วมอาลัยได้ปลอบหนุ่มเบิร์ดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งพบว่าเบิร์ดได้ร้องไห้ออกมา โดยเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีบรรยากาศพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดา ระหว่างเปิดเพลงและวิดีโอประมวลภาพของแตงโมตั้งแต่เด็กผู้สื่อข่าวรายงานว่าเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมได้ลุกขึ้นยืน แล้วซับน้ำตาก่อนที่จะเดินออกจากบริเวณที่จัดงาน จากนั้นกลุ่มเพื่อนของเบิร์ดได้เดินตามไปปลอบใจ ก่อนที่เบิร์ดจะกลับเข้ามานั่งในพิธีอีกครั้ง และนำกล่องใบหนึ่ง ภายในบรรจุดอกไม้และแหวนสีเงิน ตรงกลางคล้ายนิลสีดำและมีใบไม้ล้อม โดยเบิร์ดนั่งมองแหวนวงดังกล่าวอยู่ตลอดเวลา และจึงนำไปวางหน้ารูปของสาวแตงโม และเอ่ยปากขอว่าแต่งงานกันนะ ก่อนที่จะเดินทางกลับทันทีโดยโม อมีนาเผยว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนแต่งงานที่เบิร์ดตั้งใจนำมาให้แตงโม เพราะแตงโมเคยบอกว่าอยากได้ จึงสั่งทำมาให้เป็นพิเศษ และเพิ่งได้รับแหวนมาจากร้านในวันนี้ โดยเบิร์ดได้บอกกับโม อมีนาว่าเราแต่งงานแล้วนะ ซึ่งแหวนนี้เปรียบเสมือนว่าเบิร์ดได้แต่งงานกับแตงโมแล้วนั่นเอง อย่างไรก็ตามเบิร์ดตั้งใจว่าจะนำแหวนไปสวมให้กับแตงโมในวันที่ไปรับร่าง แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถทำได้ก็จะเก็บแหวนวงนี้ไว้กับตัว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ